แล้วในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยกินนครสวรรค์ เออว่ะลาเต้โอเคไม่แพ้ นี่เลยโดยากิไส้ถั่วแดงฮอกไกโดนะครับผม มาแล้วสั่งเป็นปลานะครับซาบะย่างเกลือกับแซลมอนด้วย น่ากินมากเลย อันนี้อะไรนะเธอเป็นมัทฉะส้มใช่ไหมโอเค
ของฉันเนี่ยที่ทุกโดนทุกคนดูถูกดูแคลนว่าอีเต้นหมดจะแดกได้เหรอ
มาแล้วของเดี๋ยวเป็นเส้นเล็กนะครับอันนี้เป็น
ลูกชิ้นหัวนมอันนี้เส้นหมี่ค่ะ
ปอเปี๊ยะกุ้ง
เธอสั่งเส้นอะไร
หมูสเต๊ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ขาว อันนี้เส้นอะไรเนี่ยเส้นบะหมี่เหรอ เข้ามาได้เลย
เป็นพนักงานรอแบบ
เข้ามาได้เลย เข้ามาได้เลย สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าเข้าแล้วดิวฝากกด like กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องดิวก่อนเลยนะครับผมมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ แล้วในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยกินนครสวรรค์ ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับผมเพราะว่าเพิ่งเปิดมาไม่นานเองนะครับเราอยู่นครสวรรค์เนี่ย2 คืนเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปตะลุยกินร้านอร่อยๆกันนะครับผมแล้วเราก็มีเต้นโตะ The Dentist นะครับผมที่เป็นคน local ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเราไปหาร้านอร่อยๆกินกันนะครับ
A few moments later.
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่เซ็นทรัลนครสวรรค์แล้วนะครับผม ตอนนี้หมอเต้นนะ เต้นโตะ The Dentist ของเราก็กำลังไปซื้อกาแฟมูจินะครับผมด้านหลังนี้เลยนะ นี่เลยกาแฟมูจินะครับ ไปดูกัน ของกินอย่างแรกของเราวันนี้คือกาแฟมูจิ ลองชิมกาแฟมูจินะครับผมดิวไม่เคยกินเลยเต้นก็ไม่เคยกินนะครับผมของเต้นสั่งเป็นลาเต้เย็นส่วนของดิวสั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับผมมาลองชิมกันดูนะว่ากาแฟมูจิจะรสชาติเป็นยังไงนะครับจะบอกว่าตอนนี้แอบตื่นเต้นแทนคนนครสวรรค์นะเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยนะ
มีโมจิ มียูนิโคล มี After You มี Everything Jingle Bell นะครับผม
ตอนนี้คือคนนครสวรรค์คือเจริญโคตรเซ็นทรัลนครสวรรค์ครบทุกสิ่งจริงๆสุขทุกวันที่สวรรค์นครกันไปเลยนะครับผม กาแฟของเรามาแล้ว ขนมของเราเป็นโดรายากิไส้ถั่วแดงนะครับผม โดรายากิฮอกไกโด แล้วก็นี่เลยลาเต้เย็นของเต้นโตะนะครับผม แล้วก็อเมริกาโน่เย็นของดิว กาแฟมูจิครั้งแรกนะครับผม อเมริกาโน่เย็น โอเคใช้ได้เลยเข้มๆ ช่วงหมอเต้นรีวิว
เด
โอเคไหม
นึกว่าจะเป็นนม
นี่เลย โดรายากิไส้ถั่วแดงฮอกไกโดนะครับผม หมอเต้นบอกว่าฮอกไกโดตรงไหน ไม่เป็นไรฮอกไกโดไว้ก่อนเดี๋ยวขายออกเอง
เหมือนขนมไข่เซเว่นอันละ15 บาทอร่อยกว่า
<laughs> อุ๊ย โดรายากินะครับผมเดี๋ยวดิวชิมบ้างนะดิวจะบอกว่าโดรายากิเนี่ยเป็นขนมที่ดิวชอบมากเลยซึ่งแบรนด์ที่ดิวกินเป็นประจำตอนเด็กๆเนี่ยคือยามาซากินะครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะเปรียบเทียบกับยามาซากิที่ดิวชอบ เธอเขาว่าไส้ถั่วแดงมันมีคาวๆ มันมีคาวแป้งหรือคาวไส้ก็ไม่รู้นึกออกเปล่าเอาเป็นว่าขอรีวิวตรงๆว่าอันเนี้ยยังไม่ค่อยอร่อยโดรายากิยังไม่ค่อยเลิศนะครับทุกคน
언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너, 넌 선율이 돼, 넌
เนื่องจากว่าเรายังอยู่ในเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับผมและดิวหิวมากเลยก็แวะมากินร้านเส้นอาหารญี่ปุ่นนะครับร้านเส้นดิวสั่งเป็นเซต lunch นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทานอะไรแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเราจะไปร้าน local ของนครสวรรค์แล้วนะครับผมมาแล้วสั่งเป็นปลานะครับซาบะย่างเกลือกับแซลมอนด้วย นี่เลยเซต lunch ของเราทานแล้วนะครับ ชิมเลย
เอาอันกลางดีกว่า
มา
อืม อืม
อร่อยไหม
อืม
โอเค
초록빛 여름 투명한 물결 따라
ร้าน local ร้านแรกที่จะพามาทานนะครับผมเป็นร้านขนมปังนะชื่อว่าร้าน Boobun นะครับผมมีกาแฟมีขนมอบมีขนมปังอะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นแก๊งเก่าเราที่ปูซานเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นหมอเบน
แกงเก่า
เบนสั่งอะไรไป
แต่ก็หน้าใหม่
<laughs>
ไม่หน้าใหม่ผมใหม่
อันนี้อานะครับ ได้
มันต้องเป็นคัลแลนกับพี่จอมนะครับ วันนี้เรามาทริปนครสวรรค์ได้ไหม
<laughs> หน้าได้อยู่นะ
คันแรง
คันเร่งกับพี่จอม
ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ
ได้อยู่ เสียง ได้ไหมได้กับคันแรก
ได้เลย
สีตอนแหลก็แฟนแลนว่า
อันนี้ต้องขอบคุณอาร์นะครับผมนายกที่ให้เราทุกคนอันนี้อะไรนะเธอเป็นมัทฉะส้มใช่ไหมโอเค
ของฉันเนี่ยที่โดนทุกคนดูถูกดูแคลนว่าอีเดนหมดจะแดกได้เหรอ
แล้วนี่อะไรครับอ๋อมะพร้าวโอ
สั่งมาแล้วก็แดก
กาแฟมะพร้าว
เคมะพร้าวกาแฟมีชาไทยของดิวแล้วสีเหลืองอะไรครับ
อะไรน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวโอเคแล้วนี่คือขนมของเรา โอ้โห
เฮ้ยสีมันดูแบบเต้น
มันถูกต้องนะ
สีมันดู
คนเขาหยุดยาวบอกไปเที่ยวจีนคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ชิมนะครับผมของดิวเป็นชาไทยนะครับ ชาไทยหวานน้อยอร่อยมากหอมมากเลย
ตรงนี้ได้ว่า
อ่ะน้ำผึ้งมะนาวเป็นยังไงบ้างครับเต้นตก
มันเหมือนน้ำส้มนะแก
ไม่เอาไม่เอานะอย่า
อร่อยหรือไม่อร่อย
ไม่ใช่มันถ่ายรูป
ของอาร์ตอร่อยไหม
อันนี้ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นกาแฟมะพร้าวนะครับ
อ่า
ก็ประโยคเดียวก็คือของบางอย่างไม่ควรอยู่คู่กัน
เออ
และสิ่งที่ไม่ควรอยู่คู่กัน แต่ปรากฏว่าได้แต่ปรากฏว่าไม่เลวนะ
เดี๋ยว เอออันนี้คืออะไร
ต้องมาลองอย่า
น้ำส้มชาเขียวใช่ไหม
ไม่เลวไม่เลว
เออ
อันนี้เป็นบันวานิลา
บันวานิลานะโอเคเป็นสีดำ
ได้ไหม
บันวานิลา
ชิมเลย
อ๋อไม่ใช่วานิลา
อันนี้อะไร
ไข่เค็ม
อร่อยไหม
อีแบนมันแปลกอย่า
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมอร่อยอร่อย
เอาเลย
อร่อย
โอเคอันนี้ชาไทยเนาะใช่ปะ
อยู่ชาไทย
ชาไทย
บันชาไทยชิม
ได้ไหม
อืม
ได้ไหม
อันนี้ได้
เอออันนี้ก็ได้นะ
เขาเป็นร้านบันบันก็ต้องอร่อย
อันนี้ก็ได้
เออ
ไข่เค็มอย่างไร
เออชิม
อันนี้บันวานิลานะครับผม อร่อย
우회전 taking a right to join a lane 눈치 보면
ตอนนี้เรามาโผล่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนายตี๋นะครับผมที่จังหวัดนครสวรรค์นะเต้นเป็นคนพามานะครับผมร้านนี้เป็นร้านที่คน local ก็ทานกันนะเดี๋ยวเราจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้นปลากายนะครับผมจะเป็นเม็ดเล็กๆแบบว่าเขาเรียกกันลูกชิ้นหัวนมเนาะร้านนายตี๋นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับผมมาแล้วของเดี๋ยวเป็นเส้นเล็กนะครับอันนี้เป็น
ลูกชิ้นหัวนมมีเส้นหมี่ค่ะ
ปอเปี๊ยะกุ้ง
จะสั่งเส้นอะไร
สเต๊ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ขาวอันนี้เส้นอะไรเนี่ยเส้นบะหมี่เหรอ
บะหมี่
โอเค อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยแล้ว
อร่อย ปอเปี๊ยะกุ้งนะครับ อร่อย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวนายตี๋นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินหอยทอดเจ๊ฮวยกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลย
A few hours later.
ถึงแล้วนะครับผมร้านหอยทอดเจ๊ฮวยนะครับผมร้านนี้ก็จะอยู่เลียบริมแม่น้ำเลยนะครับดิวจะบอกเลยว่ามาทุกครั้งต้องกินทุกครั้งที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมดูเลย oyster นะขาวๆใสๆสดๆนะครับผมอร่อยมากๆแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาเขาไม่แพงเลยนะครับดิวจะบอกว่าไม่เคยผิดหวังจริงๆนะอร่อยจริงๆนะครับผมหอมหวานนะครับเครื่องเคียงก็จุกๆนะแล้วเห็นไหมครับหอยทอดเนี่ยคือผัดมาดีมากนะครับผมไข่หอมมากเติมซอสเข้าไปก็คือฉ่ำจุกอร่อยเวอร์บอกเลยว่าร้านเนี้ยมานครสวรรค์ทุกครั้งต้องกินทุกครั้งไม่ได้เวอร์ครับผม
The next day.
เช้าวันรุ่งขึ้นแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาทานกาแฟกันนะครับเราอยู่ที่ร้าน Blaze นะครับผมเป็นร้านที่แบบดิวกับเต้นเนี่ยมาทานกันตั้งแต่แบบสมัยรู้จักกันตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับผมกาแฟที่นี่ก็เป็นกาแฟ specialty นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศร้านแล้วก็ชิมกาแฟกันนะครับ ถึงแล้วนะครับผม Bless Coffee Roasters นะครับผมที่นี่ก็คืออยู่ริมแม่น้ำเลยร้านใหญ่กว้างขวางนะครับมีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะมากๆนะครับผมทั้งเมล็ดไทยเมล็ดเทศนะสามารถเลือกระดับการคั่วได้ด้วยนะครับผมกาแฟที่นี่อร่อยครับผม Specialty Coffee เลย มีเปรี้ยวๆ acidity นิดนึงนะครับผมอร่อยมากหอมมากๆ มาทานข้าวริมแพกันบ้างนะครับผมร้านนี้เลยครับ Nava Cafe and Restaurant นะครับผมวิวก็สวยมากเลยเป็นวิวแม่น้ำนะครับผมเพราะว่าร้านนี้เป็นเรือนแพตั้งอยู่ในแม่น้ำนะครับผมจะบอกว่ามาตอนกลางวันเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้คือแกงหอยขมนะครับผมอร่อยมากส่วนอันนี้ยำวุ้นเส้นตอนแรกไม่ได้ expect เลยนะครับว่าร้านนี้จะอร่อยนะครับผมแต่พอมาทานปุ๊บก็คือแบบรู้เลยว่าโอ้โหอร่อยจริงนะครับดิวว่าคนน่าจะเยอะตอนเวลาเย็นๆค่ำๆนะครับเพราะว่าอาจจะมาดูวิวแม่น้ำกันเนาะตอนที่ดิวมาเนี่ยเป็นโต๊ะเดียวเลยนะครับผมอร่อยจริงๆส่วนนี้ก็ขาหมูเยอรมันครับผมอาหารฝรั่งเขาก็ทำอร่อยนะครับผมทอดมาได้ดีมากเลยนะครับผมกรอบแล้วก็ติดมันแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยครับผมปังมาก
A few hours later.
เราแวะมาร้าน CHUN นะครับผมร้านชาร้านดังในนครสวรรค์นะครับผมร้านนี้ก็จะมีกลิ่นอายความเป็นจีนๆนะครับผมแล้วก็ขายชาทุกประเภทเลยซึ่งเป็นชาพรีเมียมนะครับผมสำหรับราคานะครับผมชาที่นี่ก็ค่อนข้างมีราคาสูงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเทียบกับคุณภาพของชาแล้วก็เทียบกับวิวที่เราได้นะครับแล้วก็ร้านสวยๆนะดิว่าที่นี่ก็คุ้มค่าคุ้มราคาอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ โอเคนี่เลยอันนี้เป็นหอมหมื่นลิ้นเย็นนะครับอันนี้เป็นอะไรนะครับ
อูหลงยอดน้ำค้างเย็นค่ะ
อูหลงยอดน้ำค้างนี่
อันนี้ชาบ๊วยเจลลี่อ้ายอยู่ปิงค่ะ
ชาบวยเจลลี่
ส่วนอันนี้จะเป็นฮานะค่ะ
เนี่ยขนมของเรา
อันนี้เป็นฟุตเค้กค่ะ อาม่าเป็นคนทำ อันนี้สโคนแครนเบอรี่ค่ะ
ไป อันนี้ก็คือเครื่องดื่มและขนมของเราทั้งหมดนะครับผมหน้าตาก็คือน่าทานมากๆเลยนะครับผมดิวก็ขออนุญาตชิมชาอูหลงยอดน้ำค้างนะครับอร่อยมากๆแล้วก็สดชื่นมากๆเลยครับ
ฉันไม่น่าไปเปลี่ยนสูตรเขาเลยอ่ะมันเค็ม
แต่ของอาเนี่ยมันจะตัด
อันเนี้ยเหรอที่เขาว่าหอมหมื่น ไปการอะไร ไม่ใช่ก็มันอากาศมันร้อนไงข้างนอกอากาศ
A few moments later.
มาทานดินเนอร์กันนะครับผมร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับผมร้าน Living Room นะครับผมร้านนี้ขายเบียร์ด้วยนะมีเบียร์ tap แบบเป็น10 10หัวเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะวันที่ไปทานเขาก็เลยไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับผมเสียดายมากเลยเบียร์ที่นี่อร่อยมากๆแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะครับผมนี่เลยน่ากินมากเลยครับบรรยากาศร้านอันนี้เป็นบาร์บีคิวนะครับผมจานนี้แค่ 120 บาทแค่นั้นเอง ตกไม้ละ 30-40 บาทนะครับผมแต่ว่าใหญ่มากๆเลยอร่อยมากๆด้วยนะครับผมจะบอกว่าดิวมาทานรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับผมอร่อยสุดๆบอกเลย เรามาลองชิมพิซซ่า homemade กันมั่งนะครับผมอันนี้เป็นเปปเปอโรนี่กับ Hawaiian นะครับผมหมอเบนดึงขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ร่วงเลยนะครับผมตลกมากซุ่มซ่ามที่สุดในโลกเลยนะครับผมทุกคนดูสิเอาละดิวจะลองชิมพิซซ่านะครับผมอร่อยมากๆบอกเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น pork chop นะครับผมอร่อยเหมือนกันนะเนื้อเนี่ยกัดเข้าไปคือมันนุ่มยุ่ยละลายในปากเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงนะแต่เขาทำเนื้อได้ดีมากๆนะครับอันนี้อร่อยมากๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้เส้นหมึกนะครับผมเป็นเส้นหมึกนะตัวซอสก็จะเค็มๆมันๆอร่อยมากๆแล้วก็มี texture ของสิ่งที่เขาใส่ลงมาเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็ตบท้ายด้วย honey toast นะครับผมชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอเลยนะครับผมอร่อยมากๆเป็น honey toast ที่แบบ homemade นะครับผมขนมปังดีมากไอศครีมอร่อยมากๆแล้วก็ตัวน้ำผึ้งก็คือเกรดดีนะครับผมชอบมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยววันดิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมดิวฝากกด like กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับผมมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสวัสดีนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย